นะครับก็มาชมความพร้อมเพรียงนะครับของนักแสดง ลั่นกลองมหามงคล นะครับก็ขอให้ท่านเจ้าภาพนะครับมีชื่อเสียงโด่งดังเหมือนกลองที่กำลังลั่น เพื่อความเป็นมงคลอยู่ในขณะนี้ ปรบมือดังให้กับการปักผักมงคลนะครับเป็นอันดับแรก นะครับถวายเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับประจำปี 2567 และชุดต่อไปครับจะเป็นการแสดงสิงโตเสาดอกเหมย นะครับชุดนี้นะครับแชมป์ประเทศไทยประกาศนะครับที่จังหวัดร้อยเอ็ด นะครับเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับมาชมนะครับลีลาราชสีห์ นะครับจะขึ้นภูเขาศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อไปเก็บดอกไม้มงคล นะครับหรือว่าดอกไม้พันปี นะครับวันนี้ก็มาชมลีลากันได้วันนี้หัวสีแดงครับแรงฤทธิ์ นะครับสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยนะฮะ นะครับอุปกรณ์ที่ท่านเห็นอยู่นะครับแสงสีฟ้า นะครับอันนี้เปรียบเสมือนภูเขา นะครับมองให้เป็นภูเขานะครับ วันนี้สิงโตแดงแรงฤทธิ์ของเราจะขึ้นภูเขา นะครับเพื่อตามหาดอกไม้มงคล นะครับหรือว่าดอกไม้วิเศษ นะครับเพื่อจะมาอวยพรให้กับท่านเจ้าภาพนะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลย นะครับตอนนี้นะครับทีมงานเราพร้อมแล้วครับสิงโตถ้วยพระราชทาน5สมัย ลูกเจ้าพ่อมังกรทอง นำโดยเฮียเต็กนิวเซ็นเตอร์ ขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งครับ นะครับชุดนี้นะครับ ทั้งสวยงามนะครับและก็โลดโผนโจรทะยาน ก่อนที่สิงโตหรือว่าพญาราชสีห์จะขึ้นภูเขาศักดิ์สิทธิ์ นะครับก็ต้องชำระ นะครับร่างกาย นะครับให้สะอาดเสียก่อน นะครับไม่ว่าเป็นส่วนเท้าส่วนผมต่างๆ นะครับวันนี้เราก็ไปทำการแข่งขันนะครับได้ลำดับที่1นะครับเป็นทีมชนะเลิศจากจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับก็ มาชมครับลีลา หรือว่าอากัปกิริยาของสิงโต นะครับว่าเชิดยังไง ให้เหมือนแมว นะครับท่านสังเกตแมวที่บ้าน เวลาเล่นกับเศษเชือกเศษผ้าต่างๆนะครับมาดูว่าพญาราชสีห์ วันนี้จะเชิดเหมือนแมวที่บ้านของท่านหรือเปล่า เอาละครับตอนนี้กำลังหาหนทางที่จะขึ้นนะครับภูเขาศักดิ์สิทธิ์ลูกนี้ นะครับระหว่างทางนั้นอุปสรรคมากมาย นะครับที่พญาราชสีห์จะต้อง ฝ่าด่านต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าผาหุบเหวต่างๆมองให้เป็นภูเขา นะครับจินตนาการตามไปด้วย จับตาดูครับตอนนี้กระโดดขึ้นไปแล้ว เอาละนี่นั่งศีรษะวิ่งครับโอ้โห โลดโผนโตทะยานครับ นะครับท่านชมแล้วก็ ตัดสินใจด้วยนะว่าเขาได้แชมป์มายังไง นี่ครับส่วนหางโอ้โห ไม่ธรรมดาแล้ว ปรบมือดังๆโอ้โหไม่ธรรมดาแล้วครับแหมเริ่มเข้มข้น นี่ครับมือวางอันดับที่11ของโลกเลยทีเดียว นะครับลูกเจ้าพ่อมังกรทอง ตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วประมาณ500ลี้นะครับพญาราชสีห์ วันนี้เป็นสีแดงแรงฤทธิ์ นะครับการแสดงนั้นต้องเชิดปาดเปรียวว่องไวแบบนี้ นะครับเพราะว่า เป็นถึงมือวางอันดับที่11ของโลกนี่ไม่ธรรมดา เอาละครับจะมองครับ มองว่า จะมีสิ่งแปลกปลอมมาหรือเปล่า นะครับบนภูเขาลูกนี้โอ้โหอันตรายนั้นมากมายเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นอากาศที่หนาวเหน็บนะสิงโตถึงได้มีขนปุกปุย เดี๋ยวดูว่าจะข้าม ระยะห่างนี่กับ โอ้โหสั่นกลัวครับกล้ากล้ากลัวกลัวเอ้าดูมโหรีด้วย แต่ดูสิงโตอย่างเดียวไม่สนุกเอ้าดูมโหรีของเราก็ ดีท่าผสมประสาน เอาละครับยืนหน้าขวา กระโจน โอ้โหนี่มีแสงสีด้วย ไม่ธรรมดา โอ้สุดทางแล้วครับตอนนี้ มาสุดทางแล้วครับพญาราชสีห์ แต่ไม่รู้ว่าดอกไม้มงคลที่เขาล่ำลือกันนักหนาเป็นสิ่งโปรดปรานของพญาราชสีห์นั้นมันซ่อนอยู่ตรงไหน ยังหาไม่เจอครับสิงโต เอาพยายามกันต่อ โอ้ก็จะ ลงไปดูนะครับ โอ้เอ้าปรบมืออีกสักครั้งโอ้โห นี่วันนี้รับโลดโผนโจรทะยานครับป้า สิงโตแดงแรงฤทธิ์ เอาละครับวนหาดอกไม้ มันอยู่ตรงไหนดอกไม้มงคลที่เขาล่ำลือกันนักหนามันอยู่ตรงไหน มองหาครับพิจารณาเอ๊ะใช่หรือเปล่า เห็นแล้วครับดอกไม้อยู่ใต้หน้าผานี่เอง ดูว่าสิงโตจะลงไปเก็บ ดอกไม้มงคลได้ยังไง ในเมื่อดอกไม้มงคลนั้น มันอยู่ลึกลงไปใต้หน้าผา เราวนหาหนทางครับที่จะลงไปเก็บดอกไม้มงคล จะใช้เท้าเขี่ยก็ไม่ได้จะใช้ปากคาบก็ไม่ถึง ตอนนี้กำลังใช้ความคิดความพยายามอยู่ พญาราชสีห์ ว่าจะลงไปเก็บ ดอกไม้มงคล เพื่อจะอวยพรให้กับทุกๆท่าน ถอยหลังเลยโอ้ยไปแล้วครับใช้เท้าหลังโอ้โห ใช้เท้าหลังครับที่เบาดอกไม้ เก็บไว้ที่กระพุ้งแก้ม เอาปรบมือให้ราชสีห์ ใช้เท้าหลังนะครับที่เบาดอกไม้มงคล ขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ และยังมีเทพเจ้าชัยสิงเอียะ เอา มือของท่านลูบไปที่ก้อนทองครับนี่เพื่อความเป็นสิริมงคล ตอนนี้เก็บดอกไม้มาแล้วนะฮะ วางลงเพื่อพิจารณาดูก่อน เขาไม่กล้าที่จะกบเคี้ยวเข้าไป กลัวว่าดอกไม้นั้นจะมีสัตว์เล็กสัตว์น้อยอาศัยอยู่หรือเปล่า สิงโตเขาไม่กินเนื้อสัตว์ ใช้จมูก โอ้โหกลิ่น มันหอมยวนใจแม่แทบจะอดใจไม่ไหวแล้วครับพญาราชสีห์ เอา ตัดสินใจครับ ตัดสินใจกัดลงไปที่ดอกไม้ กัดลงไปที่ดอกไม้ครับแม่ มันช่างอร่อยอร่อยอะไรอย่างนี้ เป็นสิ่งโปรดปรานของพญาราชสีห์ แล้วก็วนหานะครับที่เหมาะขบเคี้ยว อย่างอร่อยอร่อย และคายออกมาทำให้พี่น้องทุกท่าน เหลือกินเหลือใช้ร่ำรวยครับปรบมือดังๆให้สิงโต แม่ สิงโตอวยพรให้กับทุกท่านเลย เหลือกินเหลือใช้ร่ำรวยคลายทุกข์คลายโศกคลายโรคคลายภัย ผักบางชนิดสิงโตกินเข้าไปเกิดอาการเมา เขาเรียกว่า สิงโตเมาผัก โอ้โหสิงโตเมาผักซะแล้วตอนนี้ ผักบางชนิดกินเข้าไปนี่สิงโตเกิดอาการเมา ตอนนี้ก็กำลังสลึมสลือ เช็ดปากเช็ดหนวดเป็นที่เรียบร้อย กำลังวังชามาแล้วตอนนี้ครับเดี๋ยวมาชมท่านี้ ไม่ธรรมดานะครับไปแข่งที่ฮ่องกงได้อันดับที่3ท่าคอปเตอร์ โอ้โห ไปแข่งฮ่องกงได้อันดับที่3ท่านี้ฮือฮามาแล้วครับ เอ้ามาดูจังหวะสนุกสนานกันหน่อยเร็ว และตีลังกาลง โอ้โหตีลังกาลงไปแล้ว เข้าไปไหว้ท่านผู้ใหญ่ใจดีของเราครับแม่ บริษัทโตโยต้าไทยเย็นจำกัด คุณธนพันธ์สิริธนชัย บริษัทเกมเล็กซิ่งจำกัดคุณปรีดาขจรโกวิทบริษัทเอสพีบ้านคาแคร์ แล้วก็ใครจะให้รางวัลสิงโตนะครับใส่ปากสิงโต เพื่อความเป็นสิริมงคลกับตัวท่านและครอบครัว ถูกใจปรบมือชอบไปตบรางวัล เอามือลูบไปที่ก้อนทองมงคล นะครับเอาอ่างปานหยอดไปในก้อนทองครับเพื่อความเป็นสิริมงคลครับ ถูกหัวรางวัลใหญ่ๆ ใครแค่รางวัลสิงโตก็ใส่ปากเลยนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคล นะครับสวัสดีปีใหม่ทุกท่านเลย นะครับทีมงานลูกเจ้าพ่อบางบัวทองครับแชมป์ประเทศไทย5 สมัย นะครับตอนนี้ก็เป็นการไหว้สี่ทิศ นะครับชุดต่อไปครับเป็นการแสดงต่อตัวกึ่งกายกรรม นะครับเดี๋ยวมาโชว์ตัวหนูน้อยตัวเล็กๆกันก่อนนะโชว์